ท่านประธานที่เคารพกับผมนายศุภปกรณ์ กิตยาธิคุณ ผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขตห้าพรรคก้าวไกล ผมขอร่วมอภิปรายสนับสนุนญัตติ ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาปัญหาของธุรกิจสถานบันเทิง ปัญหาของธุรกิจสถานบันเทิง เริ่มแรกเลยคือประเทศไทยไม่มีพรบของธุรกิจสถานบันเทิงครับมีแต่พรบ สถานบริการนะครับ การ แค่การ จด ทะเบียนขึ้นทะเบียนเปิดสถานบริการก็มีกฎหมายที่ยุ่งยากแล้วนะครับสถานบริการสถานบันเทิง ที่เราพูดถึงนี้มักจะตั้งอยู่ในเมืองท่องเที่ยวอยู่ในสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ และ บริเวณเมืองหรือชุมชนนั้นก็จะมีเศรษฐกิจดี ท่านประธานที่เคารพครับ ชุมชนไหนหรือพื้นที่ไหนที่มีการเคลื่อนตัวของเงินหลังพระอาทิตย์ตกดิน มักจะเป็นเมืองที่เศรษฐกิจดีเสมอเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลังพระอาทิตย์ตกดินจึงมีมูลค่าสูงมาก ทำให้เป็นต้นตอของการเกิด ส่วยการเกิดการเรียกรับ สินบนการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบนะครับ ในหลายๆเรื่องนะครับ ซึ่งวันนี้เพื่อนๆ สมาชิกก็ได้อภิปรายกันไปมากแล้วนะครับกล่าวโดยสรุปก็คือ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเปิดสถานบริการนั้นมีความยุ่งยากหยุมหยิมนะครับไม่เอื้อต่อ การประกอบกิจการสถานบริการนะครับ ไม่สามารถทำให้เปิดได้โดยง่ายแล้วก็ไม่มีการควบคุมที่มีประสิทธิภาพพอจึงเกิดเหตุที่เพื่อนๆได้อภิปรายกันมาไม่ว่าจะเป็นเกิดเหตุเพลิงไหม้ไฟไหม้ความไม่ปลอดภัยแล้วก็เกิดการทุจริตนะครับ การจะเปิดส่วย อย่างที่เพื่อนๆผมบอกว่า ต้องมีเส้น ถึงจะเปิดได้เพราะว่าขั้นตอนมันยุ่งยากรายละเอียดเยอะ มีเส้นแล้วก็ต้องมีสายเมื่อเปิดธุรกิจได้แล้วในระหว่างที่ดำเนินธุรกิจ เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมา ตรวจสถานบริการหรือจะมาค้นจะมาเข้ามาตรวจสอบก็จะต้องมีสายโทรมาแจ้งล่วงหน้า ไม่งั้นก็จะมีปัญหาเมื่อมีเส้นมีสายสุดท้ายมันถึงเกิดการมีส่วยนี่แหละครับ ใบอนุญาตในการประกอบกิจการก็มีความยุ่งยากรายละเอียดเยอะแล้วก็ล้าสมัยนะครับ พอไปดูประเภทของการประกอบกิจการตัวผมเองก็ยังไม่เคยเห็นการแสดงหรือการละเล่นประเภทรองเงงเหมือนกันนะครับ ใบ ขออนุญาตหลังจากขออนุญาตการประกอบกิจการได้แล้วยังต้องขออนุญาตขายสุราขออนุญาตขายบุหรี่นะครับยังไม่รวมถึงความยุ่งยากในการ สถานที่ตั้งหรือว่าโซนนิ่งของการตั้งสถานบริการ นะครับการจัดตั้งโซนนิ่งผมคิดว่าการ จัดโซนนิ่งเนี่ยในประเทศไทย ความจำเป็นน้อยลงเรื่อยๆและ ผมคิดว่าการทำโซนนิ่งมันเป็นการจำกัดสิทธิ์ในการประกอบอาชีพถ้าผมมีพื้นที่อยู่ตรงนี้อยู่แค่ที่เดียวและผมมีอาชีพเดียวที่ผมถนัดก็คือการเปิด สถานบริการการเปิดร้านอาหารการเปิดร้านเหล้าการเปิดผับ ผมไม่สามารถใช้พื้นที่ของตัวเองได้ถ้ายังมีการจัดโซนนิ่งอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นการจำกัดสิทธิ์ในการประกอบอาชีพนะครับอันนี้ก็ขัดกับรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ แล้วก็คุณสมบัติ ของผู้ขออนุญาตประกอบการ มันเป็นกฎหมายที่ใช้ดุลพินิจ พอเป็นกฎหมายที่ใช้ดุลยพินิจก็มีโอกาสทำให้เกิดช่องว่างในการเรียกรับผลประโยชน์หรือการต้องจ่ายใต้โต๊ะ เช่นตามมาตราหกนะครับ ต้องไม่มีความประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรม อันนี้มัน เป็น เป็นดุลยพินิจของผู้ให้อนุญาตนะครับ คุณสมบัติแบบนี้มันทำให้เกิด การที่จะต้องมีเส้นมีสายและก็มีส่วยอย่างที่ผมทราบที่ผมแจ้งนะครับ เรื่องถัดมาครับอยากจะโยงไปจนถึงเรื่องที่เพื่อนเมื่อสักครู่นี้พูดก็คือก็คือเรื่องนักดนตรี ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ในสถานบริการในยามค่ำคืนนะครับนักดนตรีหรือว่าจะเป็นพนักงานเสิร์ฟ ดีเจนะครับ แคชเชียร์ต่างๆพนักงานที่ ทำงานกลางคืนผมพูดถึงนักดนตรีครับ เป็นอาชีพอิสระที่ไม่มีสวัสดิการนะครับไม่มี ไม่มีสวัสดิการจากภาครัฐและไม่มีสวัสดิการใดๆไม่มีความมั่นคงทางอาชีพนะครับมีความเสี่ยงที่ในการประกอบอาชีพตลอดเวลานะครับ รวมถึงการถูกคุกคามการถูกล่วงละเมิดไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีนักร้องผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับเมื่อถูกล่วงละเมิด ก็ หลายครั้งที่ ไม่สามารถไปเรียกร้องใดๆได้หรือไม่สามารถหาหลักฐานได้ยกตัวอย่างเช่น รุ่นน้องผมเองเป็น นักดนตรีนะครับในร้านอาหารแห่งหนึ่ง เขาถูก ลูกค้า ล่วงละเมิดด้วยการจับก้น นะครับแต่ว่าเมื่อไปขอกล้องวงจรปิด ทางร้านเองก็ไม่ให้กล้องวงจรปิดไม่ให้ความร่วมมือไม่สามารถเรียกร้องใดๆได้นะครับ นี่ก็คือการถูกล่วงละเมิดรวมถึงการถูกข่มขู่ครับ เป็นนักร้องเป็นนักดนตรีบางทีลูกค้าขอเพลง พอเราไม่เล่นให้หรือเราเล่นให้ไม่ถูกใจ ก็จะโดนข่มขู่ หนักกว่านั้นคือถูกทำร้ายร่างกาย ไม่ไม่เว้นแม้กระทั่งนักดนตรีอาชีพหรือนักร้องที่มีชื่อเสียงอย่างเมื่อปี หกสิบ พี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ขออนุญาตที่เอ่ยนามก็ถูกลูกค้าใช้อาวุธปืนข่มขู่เช่นกัน นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับคือ อายุในการประกอบอาชีพครับ ร้านอาหารร้าน <coughs> ขออภัยครับร้านอาหาร ร้านผับบาร์หลายที่ครับมีนักดนตรีนักร้อง ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี นะครับเข้ามาทำอาชีพนี้นะครับแล้วก็ ทำให้ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายแรงงานอีกเช่นกันแล้วก็พรบสถานบริการด้วยนะครับ ก็ขอฝากไว้ตรงนี้ครับ ในเรื่องของความยุ่งยากของกฎหมายนะครับความล้าหลังของกฎหมายรวมถึงสิทธิสวัสดิภาพของผู้ที่มาใช้แรงงานมาทำหน้าที่ในสถานประกอบการด้วยครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ